สวัสดีค่ะ ปุ๋ยยูนิคอร์นค่ะ
โอ๊ตยูนิคอร์นครับผม
และวันนี้เราก็มาพร้อมกับโปรโมชั่นช่วยผ่อน สามพัน นาน ห้า เดือน
เซ็นเอกสารถึงที่
ส่งรถฟรีทั่วประเทศออกรถใช้เงินหนึ่งพันบาท
ออกรถใช้เงินแค่ หนึ่งพันบาท
มาพร้อมกับกองทัพกระบะผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พัน กว่าบาท
และเก๋งผ่อนเริ่มต้นที่ สองพัน บาทเท่านั้นครับ
จะมีรถอะไรกันบ้างไปชมกันค่ะ
You know I'm leaving, I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just
คันแรกของเรา Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาพร้อมกับชุดแต่งแน่นๆค่ะ
เป็นล้อลายเวลนะครับ ลายเขากวางนะครับ ขนาด สิบแปด นิ้วหน้าหลังเลย ยางเป็น สอง ห้า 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 สิบ สิบแปด หน้าหลังจัดทรงให้นะครับผม
มาในราคาเพียง หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ไปชมคันต่อไปกันจ้า คันนี้ก็สวยไม่แพ้ใคร Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Z Highlander มาพร้อมกับตัวยกสูง ราคาเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จะมีอะไรให้กับคันนี้บ้าง ไปฟังกันค่ะ
โลโก้หน้าแดงครับผมโลโก้ด้านข้าง Highlander สีแดงครับ โลโก้ด้านท้ายสีแดงนะครับ ตัวล้อจะเป็น ที สามเจ็ด นะครับ ทรง เอส ยู วี ขนาด สิบแปด นิ้ว ยาง สอง ห้า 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 สิบแปด นิ้วทั้ง สี่ ล้อเป็น สี่สองศูนย์ เอส นะครับผม
โอ้โห เท่านั้นยังไม่พอ ยังมาพร้อมกับยอดผ่อนเริ่มต้นแค่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้น คันต่อไปจะผ่อนเริ่มต้นที่เท่าไหร่ไปชมกันค่ะ ก็ยังอยู่ในแบรนด์ของ Toyota ค่ะ มาหน้าดูๆแบบนี้สำหรับ Toyota Revo ปี สองพันยี่สิบ ราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน มาพร้อมกับชุดแต่งแน่นๆแบบนี้จะมีอะไรกันบ้าง น้องโอ๊ตไป
ฝาโปรงหน้าครับ คาร์บอน Kevlar ลายหนึ่งนะครับหนึ่งบานเป็นฝาโปรงหน้าแท้นะครับ Kevlar แท้ ล้อ ที สามเจ็ด หน้าเก้าครึ่งหลังสิบครึ่งนะครับ ยางหน้าเป็น สอง ห้า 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 สิบ ยางหลังก็ สอง ห้า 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 สิบ เช่นกัน มีท่อสแตนเลสออกท้ายหนึ่งเส้นครับผม
ถือว่าจุใจกันเลยสำหรับของแต่งคันนี้นะคะ และคันนี้ก็ผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ All New Triton หน้าดูๆแบบนี้บอกเลยว่าสะดุดใจมากค่ะ มาพร้อมกับสีดำเงาตาแตกแบบนี้ มาพร้อมกับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาเพียงแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน น้องโอ๊ตบอกไปซิว่าของแต่งมีอะไรให้บ้าง
ตัวรถเป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะครับ เดิมๆหมดท่อเดิมนะครับ แต่ว่าช่วงล่างที่จัดมาให้จะเป็น ที สามเจ็ด หน้าเก้าครึ่งหลังสิบครึ่งนะครับ ยางหน้าเป็น สอง สี่ ห้า สี่ ห้า สิบแปด ยางหลังเป็น สอง เจ็ด ห้า สี่ สิบ สิบแปด ครับผม ทรงนิยมเลย
มาพร้อมกับยอดผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้น หกพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ มาในคันนี้ค่ะ แบรนด์ของเชฟนะคะ เชฟโรเลตโคโลราโด สองจุดห้า แอล ที แซด เจ็ดหนึ่ง ปี สองพันสิบสี่ ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน จะมีอะไรให้บ้าง ของแต่งมีอะไรสวยๆ ประดับยศไปบ้าง ไปฟังกันค่ะ
ล้อครับ ที สามเจ็ด หยอดแดงนะครับ ทรง เอส ยู วี ขนาด สิบแปด นิ้วครับ ยาง สอง ห้า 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 สิบแปด ทั้ง สี่ ล้อจัดทรงให้ครับ จากรถตัวสูงเป็นตัวเตี้ยบอบหมอบเลยสวยงามครับผม
หรูๆ มาพร้อมกับโปรโมชั่นผ่อนเริ่มต้นคันนี้แค่ สี่พัน กว่าบาทเท่ ท่านั้นค่ะ
กับโปรโมชั่นนะครับช่วยผ่อน สามพัน นาน ห้า เดือน
จัดทำเอกสารฟรีถึงหน้าบ้าน
ส่งรถฟรีทั่วประเทศนะครับโดยใช้เงินออกรถแค่ หนึ่งพันบาทเท่านั้น
หนึ่งพันบาท คุ้มไหม
คุ้มดิ
และต่อไปไปชมรถเก๋งกันบ้าง
ใช่ครับ
ใครที่ชอบรถคันเล็กๆ และก็ในโหมดของ Eco Car ประหยัดน้ำมันนะคะ แนะนำเลยค่ะ Honda Brio หนึ่งจุดสอง วี ปี สองพันสิบสอง ราคาเพียงแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท มาพร้อมกับเกียร์ manual ที่บอกเลยขับมันๆ แบบนี้เลยค่ะ ชุดแต่งมีอะไรให้บ้างไปฟังกันค่ะ
เริ่มต้นพื้นฐานครับล้อ อาร์ อี สามสิบ นะครับขนาด สิบห้า นิ้วยางเป็น หนึ่งเก้าห้า ห้า ห้า ทั้ง สี่ เส้นนะครับตัวรถเป็น ห้า ประตูแฮชแบ็กนะครับเหมาะกับยางชุดนี้อยู่แล้วครับผม
และสำคัญเลยคันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ สองพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ สองพัน กว่าบาทเท่านั้นรีบเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ มาในแบรนด์ของ Honda กันบ้างค่ะสำหรับคันนี้เลยนะคะ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า เอส นะคะ มาพร้อมกับเกียร์ manual ค่ะ ปี สองพันสิบเก้า ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ มาพร้อมกับชุดแต่งที่บอกเลยว่าหล่อๆไปเลยจ้า
ตัวรถเป็นสีเทาลูน่านะครับเดิมๆหายากแล้วนะครับกับชุดล้อเป็น อาร์ พี เอฟ วัน นะครับขนาด สิบห้า นิ้วนะครับหน้า เจ็ด นิ้วครึ่งหน้าหลังเลยนะยางเป็น หนึ่งเก้าห้า ห้า ห้า สิบห้า นะครับเป็นยาง จี ที Radial นะครับ
มาครบกันเลยสำหรับ Honda Jazz นะคะ บอกเลยว่าของแต่งแบบแน่นๆ ได้รถปี สองพันสิบเก้า ไปด้วย แล้วผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้น
สวยมากนะครับหายากแล้ว
ห้าพัน
รุ่นสุดท้ายแล้วนะครับไม่มีผลิตอีกแล้วนะครับ Honda Jazz จี เค โฉมนี้
ผ่อนเริ่มต้น ห้าพัน กว่าบาทฟังไม่ผิดค่ะ และคันต่อไปของเราจะเป็นรถอะไรไปชมกันค่ะ
ไปดูคันต่อไป
มาจ้าสำหรับคันนี้ก็ยังอยู่ในแบรนด์ของ Toyota เหมือนเดิมค่ะ แต่คันนี้มาพร้อมกับ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง เอ ที ตัว G คันนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ชุดแต่งจะมีอะไรกันบ้างไปฟังกันค่ะ
ด้านหน้าเลยครับลิ้นหน้าเป็นยางนะครับลายคาร์บอนนะครับหนึ่งชิ้นนะครับทำให้ตัวรถดูเตี้ยลง
อือหือ
ล้อเป็น เอส วัน Work เอส วัน นะครับขนาด สิบห้า นิ้วยาง หนึ่งเก้าห้า ห้า ห้า สิบห้า ทั้งสี่เส้นเช่นกันครับ
ถือว่าคุ้มนะคะสำหรับ Toyota Yaris Ativ คันนี้นะคะและพิเศษเลยผ่อนเริ่มต้นแค่
รถปีใหม่มาก
สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นตัวเอง ผ่อนเริ่มต้น สี่พัน กว่าบาทค่ะ อยากได้รถดีๆ แล้วก็รถสวยๆ โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้นะคะ บอกเลยว่ามาที่ Unicorn ทู Car ค่ะ มาพบกับโปรนี้เลยค่ะ ช่วยผ่อน สามพัน นาน ห้า เดือน จัดทำเอกสารฟรีถึงหน้าบ้าน จัดส่งรถฟรีทั่วประเทศ ออกรถใช้เงิน
หนึ่งพัน บาทเท่านั้นครับผม
โปรดีขนาดนี้นะคะ มาหาเราได้เลยค่ะ Unicorn ทู Car ร่มเกล้า ยี่สิบเอ็ดทับเก้านะคะ หรือจะติดต่อสอบถามมาทางเบอร์โทร
ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง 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 สาม สาม นะครับ
โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ครับผม
แล้ววันนี้นะคะ ปุ๋ยกับน้องโอ๊ตนะคะ ต้องขออนุญาตลากันไปก่อน คลิปต่อไปจะเป็นรถอะไรติดตามชมกันนะคะ วันนี้ สวัสดีค่ะ